สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องสตางค์ฐิติกานต์เพชรลำเพลินนะจ๊ะ วันนี้นะคะยังไม่ได้นอนเลยนะคะ ถึงหน้างานแล้วเรามากินข้าวนะคะ แล้วตอนนี้มีขบวนแห่นะคะ มันเป็นช้างนะคะยี่สิบเชือกหรือเปล่าเขาไม่รู้อะ ตัวใหญ่มาก เราน่าจะไม่ทัน <laughs> ทันช้างไหมวะช้างยังเร็วบักครั้งเลยวะ เราจะเดิน ไปนอนวัดนะคะ แต่เราจะ เอาพี่แซกกี้เดินมาอีกเหรอ เราจะ
มาเบิ่งฉาก
เอาสิ ก็เห็นทุกวันเราไง เราจะไปเดินไปร้านค้าแล้วก็จะดูช้างด้วย มันเป็นรถแห่
อีนี่ไงไม่โต
ดูดูดู
กินไอติมอ่ะ
ว้าว นี่ไงร้านค้าใช่ไหม อุ้ยขอดูก่อน ฮะว้ายน่ากลัว
เจอยังกับ
ช้าง เอา เปล่าคุยมาได้อ่ะ ว้าว <laughs> ตรงนู้นร้านค้าใหญ่กว่าไหมตรงนู้นร้านค้าใหญ่กว่าไหมแม่ แม่ไปไปนู่นดีกว่าร้านค้าใหญ่กว่าเธอ เธอมันเป็นผลไม้หรือว่าลูกชิ้น
นี่ไงร้านค้า
มันเป็นผลไม้หรือลูกชิ้น อุ้ยผลไม้ดองเธอ
มีน้ำปั่นด้วย
อุ้ยมีน้ำปั่นด้วย กินไหม จะกินแคนตาลูปปั่นมึงหัวอย่าง <laughs> ปอกไว้มาเลยอ่ะ อ๋อวัดอยู่นี่ โอเคแม่ bye bye ซื้อน้ำปั่นไหม
ปัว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 
<laughs> แล้วดีดอย่างวะ
แล้วว้าว
<laughs>
พวกเขมรเหรอ
เออ แล้วคนสุรินทร์ตัว <laughs> อยากอยากหัวเบิ้งแม่เสียงดังมาค่ะ
โอ้ อุ้ยเฮีย
<laughs> อะไร
กูตกใจ
ว้าย <laughs> ตุ๊กแก
มีงูด้วย
ไหน
นี่
โอ้ย พิตายาใช่ไหม มีเผือกไหมคะ
มีจ้ะ
แคนตาลูปล่ะแม่
มี
อยากกินแคนตาลูปอ่ะหรือจะกินเผือกดิ
ไหนก่อน
ไม่มีตังค์ไอ้ไหนนู่นมึงติดหนี้ไหนคนเดียวพออย่ามาติดหนี้กู
อ้าว
อยากกินมะขามดองแซ่บบ่
แซ่บ
อืม
ไม่ยี่สิบ หกสิบ โอ้
เลิศแท้
แม่อัน น้ำแก้วเท่าไหร่คะ
เอา เผือก
อ่า
ปั่น
หกสิบห้า อุ้ยมีอันนี้ด้วย
อะไร
ตังเม
นายเรียกเนี่ย
โอ้ยไม่มีตังค์แล้ว
<laughs> กินเผือกหรือแคนตาลูปดี
ไม่ได้ไปเสื่อน
กิน
ชาเขียวแก้วหนึ่งค่ะ
แคนตาลูปปั่นครับว่าไม่ปั่นดีกว่าแคนตาลูป
เอามาอีกห้าบาท นี่ มันไม่พอ มาพูดอีกอย่าง
แคนตาลูปไม่ปั่นนะคะแก้วหนึ่ง
อีกอย่างสามสิบ กลัวไปปั้น
นี่ติปเมื่อวานนี้เหลือร้อยหนึ่งเพราะว่าจ่ายค่าตรงค่าเต็นท์หมดแล้วเหลือร้อยหนึ่งติดตัวตอนนี้นะคะ ใช้สอยอย่างประหยัด
น้ำตาล
ไปซื้อขนมก่อนเด้อคันสัน
ขอบคุณค่ะ
ไปไปซื้อขนมไหม นายไปดูไหม
ขนมอยู่ไหน
นู่นร้านค้าตรงนี้ ดูก่อนว่ามีอะไร ไปดูก่อน อ๋อขี้ควายเหม็นไอ้ขี้ช้างเหม็นอะ อ๋อจำได้แล้ว ตอนนอนบนรถมีมีสายโทรมาแฟดโทรมาบอกว่ามาส่งของครับเขาพูดอะไรกับมันไม่รู้เออค่ะเอาไปเลย ซื้อขนม อยากกินขนม อืมสปายน่ากินจัง อยากกินสปายจังเลย
อะไรนะ
สปาย
สปายคืออะไร
เอาไงไม่เคยกินเลย
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรค่ะไม่เอา <laughs> ไส้ถั่วดำ อันนี้ก็อร่อย กินอะไรดีนะเอาขนมไปกินแบบตอนนอนเราจะนอนสัก นอนสักกี่ชั่วโมง สี่หอชั่วโมงบ่คือนอนก็ได้อันนี้แซ่บกินเลยดีกว่า
นี่กี่โมงแล้ว
ได้รู้ว่าไลฟ์สดไออันนี้อัดคลิปอยู่ <coughs> กี่โมงละ
บ่ายสาม
บ่ายสามสี่ห้าโมง
สี่โมง สี่โมงสามสิบแล้วค่อยไป โมงเข้าไปแล้วปะ ห้าโมงตรง
แมน ห้าโมงกึ่ง หกโมงก็ได้มันไม่เป็นไรหรอกหกโมงแล้วก็ไปแล้วก็แต่งหน้าเลย
ขนาดแต่งหน้าเมื่อวานนี้เกือบประมาณทุ่มครึ่งก็ยัง
เออทันนอนสักสองสามชั่วโมงให้มันแบบ ให้มันตวงนะเอายัง
คิดก่อน
คิดโดนแทะ ขนมปังก็อยากกินอยู่แต่กลัวแค้นอะ ไส้เผือก ขนมปังไส้ ครีม หวาน ไส้หยังถั่วดำ ใบเตย อุ้ยดูกินจนพุงออกแล้วอ่ะ
ไหน
อันนี้ก็อร่อยเขาเคยกิน กินดีไหม น่ากิน
กินแต่ว่า
ฮะ
มันเป็นอิ่มอิ่ม
อิ่มคือกัน เอาไปติดไปซื้อๆดอก
ไม่รู้จะกินอะไร
อ่ะหนูเอาสองเอาติดไว้เผื่อหิว นี่เหลือก็ร้อยหนึ่งชีวิตฉัน <coughs> บรรยากาศนะคะ สุรินทร์นะคะ ลมก็โชยนะ เริ่มเริ่มเย็นละบรรยากาศ เริ่มหนาวแล้วนะทุกคน ไปอาบน้ำวัดมาแล้วตอนนี้สิเดินไปนอนวัดต่อนะคะ ซื้อแนวติดกินติดมือไปก่อน ขอบคุณค่ะ เริ่ม วันนี้น่าจะเก็บบัตรหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้ย เมื่อย นี่นะคะ เราก็จะเดินไปนอนกันต่อนะคะทุกคน
ไม่กวง
<coughs> แม่ปวง <coughs> อกหักย้อนรักเก๋หน่อย
เหลือใจหลายเด้
โอเค
ฮักมาเพย้อนลง เกน้อย
เพลงเพื่อชีวิต ชีวิตสันเลยตรง
ไปบอกคำแบบ
<laughs> หยอกโดน เอฟ ซี ด่าแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้เดินมาดูช้างเขาเห็นขบวน แล้วก็สิเข้าไปนอนในวัดแล้วนะคะ ทุกคน ประมาณห้าโมงหกโมงจังไปหนางามบ่ได้ไกลกันไปเสร็จกับแต่งหน้าโหลดนะคะ ทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมดาวทีมงานดาวลูกไก่ แล้วก็ทีมงานพลพวัยรุ่นคอลำเพลินขนาดเทนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายครับ